สวัสดีครับพบกับผม เอส เอ็น เค Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม ทางด้านของนักรบคาบุกิ กิจกรรมนี้มันเคยเข้ามาแล้วนะครับ เคยเข้ามาประมาณ หลายรอบแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะครั้งนี้น่าจะเข้ามารอบที่สามใช่ไหม อันนี้ผมก็ ผมก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ วิธีสุ่มสุ่มกันยังไงว่า อ๋อ นี่มันมีอันนี้ด้วย แบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่ามีรางวัลอะไรบ้าง ระดับตำนานมีเซตเป็นทางด้านเซตของคาบุกินะครับ รางวัลใหญ่เป็นเซตอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้จักชื่อ อ๋อ มีหลายรางวัลนี่หว่า เฮ้ย เขามีหลายรางวัลนี่หว่า โอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราจะมาสุ่มกันเลย จะได้ตอนเพชรที่เท่าไหร่เนาะ เห็นบางคนเขาออกง่ายมากเลยอ่ะ เห็นเขาว่าออกง่ายมากเลยนะ หินนำโชค ถ้ากดหินนำโชคนี่มันจะเพิ่มอะไรวะ งั้นเดี๋ยวเราลองกดกันนะครับ ไม่ต้องเตือนอีก ปานกลาง ธรรมดา น้อย งั้นเอาเอาอันนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ตัวบุฟเฟ่ อย่างเกลือเลยครับ กดครั้งแรกก็เกลือเลยครับ มาสุ่มกันต่อครับ ชุบ เดี๋ยวจะสุ่มแบบธรรมดากันนะครับ โอ้โห เกลืออีกแล้ว โอ้โห ครับ สุ่มเรื่อยๆครับ โอ้โห กระทะ ได้แล้ว กระทะผมได้แล้วนี่หว่า โอ้โห นก ผมได้แล้วเอ้ย ผมไม่อยากได้อันนี้ ผมอยากได้เซตคาบุกิ <laughs> เฮ้ย ทำไมคนอื่นเขาได้ง่ายจังวะ แล้วทำไมผมได้ยากจังวะ โอ้โห ครับ กดไปเรื่อยๆครับผม ทุกคนคิดว่าผมจะหมดเพชรไปกี่ไปกี่เพชรอะไปกี่พันอะ ผมคิดว่าบางคนต้องสุ่มได้ง่ายมากเลยนะ แต่ผมว่าผมหมด น่าจะหมดเยอะอะ เฮ้ย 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 มันจะไม่ออกให้เลยเหรอวะ โอ้ตายแล้ว โอ้โห มันจะ มันจะไม่ออกให้ผมเลยอะ ดู ดู ดูดิ เฮ้ย เซตนี้ ไม่เคยมีนะ แต่ก็ถือว่าคุ้มครับ ได้เซตนี้มา เพราะผมไม่เคยมีอ่ะ เดี๋ยวผมลองสุ่มแบบธรรมดาบ้าง โอ้ ธรรมดาผมไม่สุ่มละ ผมสุ่มแบบนี้ดีกว่า นะครับกดยาวๆไปครับกดไปเรื่อยๆครับผม โอ้ โอ้โหได้ยากจริงเลยเนาะ นี่ได้แล้วครับผม ผมได้มาแล้วนะครับเซตคาบุกินักรบคาบุกิผมหมดไปประมาณ น่าจะพันกว่าเพชรอะ หนึ่งพัน เท่าไหร่วะ ผมตอนแรกผมมีเพชรอยู่สี่พันเท่าไหร่สี่พันสองใช่ไหมสี่พันสามใช่ไหม สี่พันสามร้อยเพชรใช่ไหม อืม ผมหมดไปพันพันห้าร้อยเพชรอ่ะหนึ่งพันห้าร้อยเพชรอ่ะ ผมได้ชุดคาบุกิมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เฮ้ยผมเหลือเพชรอยู่นะ เห็นเขาว่า skin ซองควงจะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้สุ่ม skin ซองควงดีกว่า กดกันเลยนะครับ เนี่ย มันจะเข้ามาตรงไหนครับ นี่อย่างวะต้องรีเกมเหรออ๋อนี่ไงแพ็กเกจ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้เลยนะครับ ชูว่า เซตนี้ก็เท่อยู่นะ โอเค โอ้บางคนเขาได้ง่ายมากเลยอะแต่ผมถือว่าอยู่ในระดับอยู่ในระดับปานกลางนะใช่ไหมพันห้าเนี่ยถือว่าไม่ ราคาไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ ผมว่าพันห้าคือได้มันดีอยู่นะเพชรพันห้าเนี่ย แต่แต่แต่เห็นเขาว่ากิจกรรมเนี้ยคนได้ประมาณ สองสามร้อยเพชรเขาก็ได้แล้ว แต่ผมไม่ได้อ่ะ อืม ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ก็ได้ครับ โอเค เพชรผมมีอีกนะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มอันนี้ก่อนเพราะผมเปิดอันนี้ค้างไว้อ่ะ อันนี้เนี่ย กิจกรรมนี้ผมสุ่มค้างไว้อ่ะยังเหลือแค่กิจกรรมเดียว ทางด้านของเซตอันเนี้ยเซตผู้หญิงเนี่ย รวมหมุนแล้วกัน ไม่ต้องบอกหรอกยังไงก็เหลืออันเดียวแล้วจะบอกทำไมวะ โอเค หมดกันครับเพชรสี่พันผมครับ ตอนนี้เพชรสี่พันผมเหลืออยู่หนึ่งพันหกร้อยสิบสองเพชรนะครับ ใช้เพชรมาคุ้มมากเลยผม ใช้เพชรไปสามพันสามร้อยเพชรอ่ะ <laughs> ใช่ไหมวะ ให้ผมใช้ใช้เพชรเท่าไหร่วะ สามพันห้าร้อยเพชรแล้วสองพันห้าร้อยเพชรวะเออสองพันสองพันหกร้อยเพชรอ่ะประมาณนั้นแหละ สองพันหกร้อยสองพันเจ็ดร้อยเพชรอ่ะ ภายในวันเดียว โอเคครับ เออแต่งตัวแบบไหนเท่วะ ส่วนมากเขาไม่เขาไม่ใส่ชุดนะผมเห็นเขาใส่แต่หัว หัวคาบุกิ เฮ้ยผมเห็นเขาใส่แต่หัวนะ ไอ้พวกชงพวกชุดเขาไม่เห็นจะใส่เลย เนี่ยผมผมจะแต่งแต่งไปเลยนะ แต่งสไตล์ผมอะ ไม่ได้แต่งสไตล์ใครหรอก แต่งสไตล์ตัวเอง โอเคครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมมาสุ่มให้ดูเฉยๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย